สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ Toyota Corolla Altis นะคะ รถยนต์ปี สองพันสิบ เกียร์ธรรมดาเครื่องดูโอนะคะ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี เกียร์ เจ็ด สปีด ดิสเบรกทั้งหน้าทั้งหลังนะคะทุกท่าน ราคา เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทนะคะ คันนี้เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะคะ หน้าจอดูหนังฟังเพลงเล่น YouTube ได้นะคะ แอร์เย็นๆค่ะ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบนะคะ ได้ปกตินะคะ เจ้าของใช้งานอยู่ทุกวันนะคะทุกท่าน มีสเกิร์ตชุดแต่งรอบคันนะคะ ตามรูปนี้เลยนะคะทุกท่าน ราคาเพียง เจ็ดหมื่นห้าพัน บาท ราคานี้สามารถต่อรองกันได้ด้วยนะคะ เป็นอดีตแท็กซี่ปลดป้ายนะคะคันนี้ กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสี่บานเลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมานะคะทุกท่าน เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ที่ใต้คลิปนี้เรียบร้อยแล้วท่านใดสนใจนะคะ สามารถโทรคุยรายละเอียดเพิ่มเติมกับเจ้าของได้โดยตรงเลยนะคะ แอดมินแนะนำให้เดินทางไปดูรถทดลองขับเพื่อประกอบการตัดสินใจด้วยตนเองเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำในทุกกรณีนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ